ตอนไหน Queen of Cup เขายังรักคุณอยู่นั่นแหละ Queen of Cup ขึ้นมานะ แล้วตอนนี้เขาก็ มีการตัดสินใจ ที่จะมุ่งมั่นไปทำในสิ่งที่เขามีปัญหาอยู่ แปดเหรียญเห็นไหมเขาต้องไปเขาต้องไปโฟกัสเรื่องการเงินก่อน เขาต้องไปทำงานก่อนนะ ปากท้องก็สำคัญ หกเหรียญเขาสูญเสียเงินไปกับการลงทุนหรือการ ทำอะไรบางอย่าง หรือการช่วยเหลือใครบางคน หรืออาจจะเป็นช่วยเหลือครอบครัวเขาหรือว่าไปช่วยเหลือใคร อย่างนี้แหละ แล้วเขาสูญเงินไปนะทำให้เขาตกในที่นั่งลำบาก หกเหรียญ แปดเหรียญขึ้นมา ตอนท้ายก็คือว่าเขาต้องไปขยันอะให้มากกว่าเดิม เอาเงินไป support อาจจะเป็น support ครอบครัวลูกก็ได้นะคะ ได้หมด คนที่เขารู้จัก Three of Cups แต่เขาก็อยากจะทำตัวให้ไม่ทุกข์ร้อนอะไรมาก ความรู้สึกของเขาก็คือสามถ้วย คุณอาจจะเห็นเขาสนุกสนาน เขาไม่ได้คิดอะไร เขาแบบ enjoy กับการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย สามถ้วย อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วข้างในคนคนนี้เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งนะคะ เหมือนคุณนั่นแหละนะ คุณ คุณเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นอะคล้ายๆแบบเป็น mirror กัน กระจกสะท้อนไง เนี่ยเขาไปเรื่องการลงทุนก่อนนะคะ การลงทุนในชีวิตของเขาโฟกัสตัวเองก่อน เจ็ดเหรียญมันคือ สิ่งที่เขาจะทำในอนาคต นะ เป็นคิดเรื่องการลงทุน การทำมาหากิน เป้าหมายในชีวิต เขาอาจจะลืม คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาลืมคุณไปชั่วขณะหนึ่ง เห็นไหม เขาไปศึกษาหาความรู้ อยากได้โอกาสใหม่ๆ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ Eight of Pentacles ขึ้นมา คู่ที่มีประเด็น เขาไม่ได้อยาก เขาก็ไม่ได้ชวนคุณทะเลาะนะ แล้ว คุณอาจจะคิดมากไปเอง อ่า the the Empress โอเค เขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาหรือเปล่า ถึงไม่มีความเข้าเข้าอกเข้าใจกัน ถึงได้มีการนิ่ง เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะมี เนี่ย The Empress กับหัวหมายถึงว่า เขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะยังไม่เลือกเขา หรือ เขาอาจจะ ถ่อมตัวว่าไม่เขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ The Empress ของคุณก็ได้ คุณอาจจะมองหา สิ่งที่ดีกว่า ก็ได้ The World ก็ เนี่ย ใต้สำรับเป็น The World แต่ว่าคุณจะเคลียร์กันได้นะ คุณจะจบกันได้ลงตัว อาจจะมีการพูดคุย ตัวตัวคุณอาจจะเป็นคนติดต่อไปหาเขาก่อน ก็ได้ ถ้าเขาแบบกำลังไฟท์กับเรื่องงานอยู่อะไรเงี้ย อืมกำลังทำเป้าหมายของตัวเองกำลังลงทุนกำลังทำโปรเจกต์ใหม่กำลังสนุกสนานกับการ การได้รับงานใหม่ โอกาสใหม่ๆ ทางด้านการงานการเงินอะไรเงี้ย แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ติดต่อไปเขาอาจจะโชคดีเรื่องพวกนี้ นะเขาอาจจะประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานหรือการเงินของเขา ก็ได้ในสายตาของคุณตอนนี้ คุณก็เลยมองดูเขาดู enjoy ดูเขาไม่สนใจคุณสักเท่าไหร่ อ่ะคราวนี้มาดูว่าแนวโน้มล่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนมีประเด็นเนี่ย เออ เออเขาตัดใจจากคุณหรือยังใช่ไหม มีความรู้สึกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่เป็น Queen of Cup อ่ะ ลืมประเด็นไปเลยนะคะ ลืม topic เขาก็ยังรักคุณอยู่ เพียงแต่ว่าเขาต้องตัดสินใจไปหาเงินหาหาหาเงินทำงานก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีปัญหาด้านการเงิน นะหกเหรียญ เห็นได้ชัด แล้วก็ยังยังไม่อยากที่จะพูดคุยติดต่อ contact กับคุณตอนนี้นะ เขาอยากจะนิ่งก่อนเนี่ย มันเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะ เพราะว่าเขาต้องการความมั่นคงก่อน ความมั่นคงต้องมาก่อน พอความมั่นคงมีก็จะมีความมั่นใจด้วย อืม เป็นเรื่องปกติเหมือนตัวคุณนั่นแหละนะคะคราวนี้มาดูทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ ถ้าถามว่าเขาตัดใจจากคุณได้หรือยัง เขาก็อาจจะยังรักคุณอยู่เก็บคุณไว้ในใจก็ได้นะคะ แต่เขาหันไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินมากกว่านะคำตอบอะ ตาม topic มาดูแล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาล่ะ คนมีประเด็น คนมีประเด็น จะได้กลับมาพูดมาคุยกันไหม จะทำอะไร ใครจะ ใครจะคุยกับใครก่อน ยังไง อืม อ่ามาดู โอ้ Nine of Pentacles Page of Swords กลับหัว อืม Nine of Pentacles ชัดเจนว่าเขาคงไม่ติดต่อคุณนะ ก่อนแน่นอน <laughs> ดูจากสองใบก่อนนะ สองใบก่อน เนี่ยเขาเขาอาจจะไม่ติดต่อ เนี่ยคุณดิวกับชาวธาตุลมหรือชาวธาตุดินด้วยกันนั่นแหละนะเขาอาจจะไม่ติดต่อคุณก่อนหรอกนะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะตัดสินใจแล้วนะ ที่จะเดินออกจากคุณก็ได้ หรือว่าคุณเป็นคนตัดสินใจเดินออกจากเขาไปแล้วคุณแบบว่าอยากกลับ จะกลับไปพูดไปคุยกับเขานะ เคลียร์กัน แต่ว่าเขาดูท่าทางเขาจะไม่ทำอะไรแล้วนะเขาอาจจะเคยทำอะไรมาเยอะแล้วก็ได้นะ กับคุณเนี่ยในความสัมพันธ์นี้ Page of Pentacle เห็นไหมมันมีแต่ไพ่เหรียญไพ่เหรียญ คนคนนี้คิดแต่เรื่องเงินหรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงที่คุณดิวด้วยเนี่ยนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดู เขาคิดแต่เรื่องเงิน นะ เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออกนิ่งมากเป็นหินน่ะเจ้าพ่อเจ้าแม่หินอะไรเงี้ยอืมเนี่ย Knight of Pentacles อย่างนี้อ่ะใต้สำรับยังเป็น Page Pentacle อีก Page of Swords ก็ กลับหัวนะคะ Reverse หมายความว่าเขาก็จะไม่พูดไม่ติดต่อ ถ้าคุณไม่ส่งข้อความไม่ติดต่อไปเขาก็ไม่ติดต่อกลับเช่นกัน เออเอาเข้าไปนะคะ ชนกันนะคะ ความเป็นหินชนกันเนี่ยเห็นไหมโอ้โห มีไพ่มา ความสัมพันธ์เป็นยังไงหยุดนิ่งไปเลย Hanged Man ก็มายืนยันความนิ่งไปอีก อ่ะ Judgment อืม มันเป็นโชคชะตานะ ที่คุณน่ะทำให้คุณไปเจอกับคนคนนี้ แล้วก็นิสัยเหมือนคุณเด๊ะเลยนะคะ คุณอาจจะเกิดลัคนาราศีเดียวกัน นะ ธาตุเดียวกันอ่ะธาตุดินเจอธาตุดิน นะ Judgment เนี่ยเห็นไหมเป็นไพ่ของเวรกรรม ใครทำดีได้ดี คุณทำยังไงกับเขา เขาก็ทำอย่างนั้นกับคุณ อืม King of Wands แต่มันจะมีการ action จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะน่าจะเป็นตัวคุณนะ อืม ที่ take ไป เขาก็ไม่น่าจะทำอะไร เพราะดูจากไพ่เขาแล้วเขาไม่ทำอะไร เดี๋ยวขอขอขอขยาย judgment ได้ไหม เออ โอเค มันเป็นเพราะคุณทำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าคุณอยู่ไกล อ่ะ Chariot ขึ้นมาเสริม นะ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นเดินทางบ่อยนะคะ ทำงานไม่อยู่กับที่นะ เป็นคนต่างจังหวัดอยู่คนละจังหวัดหรือเป็นคนต่างชาติไปเลยนะคะ แล้วเขาก็อยู่เขาอาจสมมติว่าเขาเป็นคนไทย แฟนคุณคนไทย คุณเป็นคนต่างชาติอย่างเงี้ย เออ นะ มาหากันลำบาก นะ นานๆเจอกันที มันก็เลยมีประเด็นเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ความหวาดระแวง ความไม่ไว้ใจ การนิ่งใส่กัน การไม่มีเวลาดูแล take care เอาใจใส่ ซึ่งกันและกันทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันหยุดนิ่ง แล้วก็ความสัมพันธ์มันไม่ราบเรียบ ราบเรียบ ราบรื่น ประมาณนี้นะคะ เป็นไปได้หมดทุกกรณี ด้วยความห่างไกลนี่คืออุปสรรคตัวใหญ่เลยชิ้นเป้งๆสำหรับคุณกับเขา โอเคค่ะ วันนี้ random จบลงไปนะคะ พบกันใหม่ในชาตินี้แหละนะคะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขในการดูคลิปนะคะ บ๊ายบาย see you again to next time happy everyone okay bye see you.